ครับ สวัสดีครับ ผมตาลาธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับ เอ่อ ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับผม ของ Spyderco นะครับ จะเป็น Copy from China นะครับผม อ่า ทรง standard เลยนะครับผม รุ่นนี้จริงๆมันเป็น mili military นะครับ รุ่นแบบ เอ่อ การทหารนะครับ ก็มันมีเรื่องราวอยู่ว่า เอ่อ ชื่อรุ่นอีกอันนึงก็จะเป็น C สามหก G นะครับ เรื่องราวอยู่ว่า ลูกชายจะออกไปรบนะครับผม ก็ อยากจะให้มีมีดพกติดตัวไปสักเล่มหนึ่ง ใช้งานทั่วไปอเนกประสงค์ ขนาดกำลังดีนะครับ ขนาดจริงๆก็ถ้ามือเราเนี่ยก็ ถือว่าใหญ่เกินมือมานิดหน่อยนะครับผม ใบเนี่ย มันจะเป็น เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวลองดูมันจะยาวกว่าปกตินะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับเนี่ย สี่นิ้วนะครับผม ถึงวัดถึงขอบตรงนี้นะครับ แต่ถ้าถึงหมุดจุดที่หมุนเนี่ย สี่นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ไม่ใช่ตัวเล็กที่เขาขายกันทั่วไปนะครับ อันนี้ตัวใหญ่นะครับ ส่วนคมเนี่ย ทรงดี คมดี องศาได้ ดีหมดทุกอย่างครับ ร้านมาเก็บงานตรงขอบให้นะครับผม อันนี้ Copy from China นะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะครับ Spyderco แล้วก็ตัวที่เขาระบุมาเป็นสเปคเหล็กเนี่ย ก็คือ Stainless Steel นะครับ CPM S สามสิบ ปี เราพูดกันตามตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า มันจะใช้เหล็กนี้ทำจริงๆหรือเปล่า เอ่อ ไม่สามารถพิสูจน์ให้ได้นะครับ ที่ร้านนะครับ ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ อ่า เราก็ว่ากันตามที่เขาระบุมานะครับ อ่า มาดูอีกฝั่งนึงนะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับผม คมมันจะเงาแวบๆตรงคมนะครับ แล้วก็ตรง slope ความชันมันนะครับผม ก็คือ ปัดเงาที่คม แล้วก็ตรงสันที่จะเป็นใบมีดทั่วไป นะครับ เอ่อ ร้านรูดให้หมดแล้ว เนียนๆเลยนะครับ ตัวนี้ เอ่อ มีอยู่ สองสามตัวนะครับ ตอนนี้ ใครชอบทรงนี้อยู่แล้วเนี่ย ทักมาได้นะครับ โอ้โห ตัวเล็กกระจิตเดียว ขอเวลาแป๊บหนึ่ง Golden Colorado ยู เอส เอ Earth นะครับผม ก็อารมณ์ประมาณนี้ แต่นี้ Copy from China นะครับ สวยงามนะครับ ด้ามเป็น จี สิบ เล่นลายพรางนะครับผม สวยนะครับผม มันผิวมันจะแห้งๆหน่อยนะครับตัวนี้ เอ่อเนื่องอาจอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยด้วยด้วยสีของลายพรางก็ได้นะครับ อ่า น็อตยึดหนึ่งสองสามสามตัว มี มีหมุดที่เป็นรูเป็นห่วงเนี่ยอยู่ท้ายด้ามนะครับ ตัวนี้เป็น liner lock ใช้งานอเนกประสงค์นะครับ ด้วยความใหญ่ของมันเนี่ยเราก็จะจับ หนึ่ง สอง อ่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับ จับได้สองจุดนะครับ แล้วแต่ เอ่อว่าจะใช้งานแบบไหนนะครับอ่า ครับผม โอเค ใครชื่นชอบก็ทักมาได้นะครับอ่ามีคลิปเหน็บให้เรียบร้อย คลิปเหน็บไม่มีโลโก้นะครับ สีมันอาจจะแห้งๆเอ่อกึ่งเงานิดนึงนะครับ เอ่อจับดีนะครับผม ทรงเขายอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ทรงใบมีดนะครับผม โอเค เรามาตัดกันดูนะครับผม เหลืออะไรไหม เป็นรุ่น เป็นโมเดล military นะครับ ก็คือทางการทหารนะครับผม แล้วก็ ชื่อรุ่นเนี่ย ซี สามหก จี นะครับผม ใบ คุยกันตามที่เขาระบุมานะครับ CPM S สามสิบ V ถ้าเป็นจริงๆนี่ก็ไม่ธรรมดา ตัวนี้ถือว่าแข็งนะครับ ก็ที่ลองถูดูนี่แข็งคมกริบนะครับผม อ่ะ มาลองตัดกันดูนะครับ กระดาษไม่ได้มีหมกเม็ดอะไรนะครับ ก็แค่เอามาปักไว้เฉยๆรัดหนังสติ๊กไว้นะครับผม จะได้เอ่อควบคุมได้ง่าย แล้วก็มี ฐานไว้ยึดนิดนึง เท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตัดเลยนะครับผม คมเขามาดีนะครับ ทรงใบเขาเป็น ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ Spyderco นี่คมกริบนะครับผม ทรงเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ เอ่อหมุดยึดไม่มีนะครับ หมุดสำหรับเปิดใบไม่มีนะครับ เป็นรูๆนะครับ เป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ จะยาวนิดนึงนะครับคลิป พ่อซื้อให้ลูกเอาไว้ไปออกรบนะครับผม อยากจะได้มีดสักเล่มนึง ให้ลูกติดตัวไป ใช้งานทั่วไป ป้องกันตัว ใช้งานอเนกประสงค์ ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันจะมีหลายแบบมีเป็นหยักที่โคนใบก็มีนะครับ แล้วก็หยักทั้งใบก็มีนะครับ ผมเลือกตัวใบเรียบนะครับผมไม่มีหยัก โอเคคมกริบนะครับผม ตัดรอต่อเลยนะครับ อ่า สะบัดด้วยความรวดเร็วนะครับสะบัดแล้วก็ยั้ง ด้วยความรวดเร็วนะครับถึงจะได้นะครับ อ่าทีนี้เป็น liner lock ก็ เอ่อล็อกที่โคนของ จุดของใบหมุนนะครับผม อ่าเอาลงมาก็วิธีผมก็จะเอามาชนเล็บที่นิ้วโป้งก่อนนะครับแล้วก็รวบวับ วิธีเปิดก็ปกติทั่วไปก็ตามสไตล์ผมแล้วแล้วกันนะครับมันอาจจะมีอีกหลากหลายวิธีนะครับ โป้ง ลูดอยู่ในวงเนี่ยนะครับแล้วก็สะบัดขึ้นมาให้ดังดังกรึบนะครับผม เก็บก็ง้างชนนิ้วโป้ง โป้งช่วยรวบอีกทีหนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองนิ้วกลาง นิ้วกลางได้ไหมอ่ะ ก็คือเอาออกมาก่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็สะบัดขึ้นไปนะครับ ก็ต้องฝึกนิดนึงนะครับ เนี่ยครับพอดึงออกมาจากเข็มขัดหรือว่าซุกอยู่ในกางเกงปุ๊บเนี่ยอย่างนี้นะครับอ่า อ่าสะบัดช่วยนะครับต้องสะบัดช่วยนะครับผมอ่าแล้วก็ออกมา ครับผมอารมณ์ประมาณนี้แล้วกันครับผมที่ผมทราบก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ใช้มือเดียวได้นะครับ คลิปกลับได้ไม่ได้นะครับ อ่าคลิปเหน็บเนี่ยกลับได้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้จังหวะนะครับ อ่า ต้องฝึกนะครับ อ่าแล้วก็ออกด้วยความรวดเร็วรุนแรง ให้ไม่ดังกรึบ ก็เสียงดังเสียงดังฟังชัดนะครับผม สวยงามนะครับอ่ามาดูกล่องกันบ้างมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับผม Copy from China นะครับเป็นสำเนาจีนนะครับผม สวยงามใช้งานได้แข็งแรงทนทานนะครับ เอ่อใหญ่เต็มมือดีจริงๆใหญ่เกินมือด้วยซ้ำนะครับผม ไม่มีอะไรมีแค่นี้นะครับผม สนใจยังไงทักมาได้นะครับโอเค อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมก็ไม่น่ามีอะไรนะครับก็ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวผมหยุดภาพนี้ไว้ถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตัวนี้ เอาไปเลยครับรุ่นใหญ่ไซส์ใหญ่ อันนี้คือ full size ของเขาแล้วนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับก็จะมีทั้ง YouTube Instagram Facebook TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวจะลงไว้หลายๆช่องทางนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ